สนับสนุนรายการโดยบริการรับฝากขายรถบรรทุกมือสอง เครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องจักรเกษตรมือสอง กับ Truck to Hand ได้ราคาดี ติดต่อหาลูกค้าและเจรจาให้ ให้ Truck to Hand เป็นผู้ช่วยดูแลคุณ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมุกจะมาแนะนำนะคะ ขั้นตอนการซื้อเหรียญเพื่อดันประกาศสินค้าบนเว็บไซต์ของ Truck to Hand กันค่ะ การดันประกาศสินค้านะคะ เป็นการเพิ่มโอกาสในการมองเห็นสินค้าของคุณมากยิ่งขึ้น โดยโพสต์ที่ดันประกาศนะคะ จะอยู่ด้านบน ส่วนโพสต์ที่มาลงใหม่แบบไม่ได้ดันประกาศจะอยู่ต่อจากโพสต์ของสินค้าที่ดันประกาศค่ะ โดยวิธีการซื้อเหรียญนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนนะคะ
หลังจากนั้นกดซื้อ coin เพิ่มค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ กดเลือกจำนวนเหรียญที่ต้องการซื้อได้เลยค่ะ สมมติมุกเลือก หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เลือกช่องทางการชำระเงินได้เลย โดยวิธีการชำระเงินมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต ให้เพื่อนๆคลิกที่บัตรเครดิตนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่าดำเนินการต่อ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกรอกรายละเอียดนะคะ มีหมายเลขบัตรค่ะ ชื่อบนบัตร วันหมดอายุนะคะ รหัสหลังบัตร ประเทศหรือภูมิภาคค่ะ หลังจากนั้นกด Pay ได้เลย แบบที่สองนะคะ คือ Internet Banking ให้เลือกที่ Internet Banking กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกธนาคารได้เลย หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบของธนาคารแล้วกดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ แบบที่สาม การชำระเงินแบบพร้อมเพย์ ให้เลือกที่พร้อมเพย์ กดดำเนินการต่อได้เลย ระบบนะคะจะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code มาให้ ถ้าเพื่อนๆมีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว สามารถกดแคปหน้าจอ แล้วเข้าสู่ Mobile Banking เพื่อชำระเงินได้เลยค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ คือเจ้าหน้าที่ Truck to Hand ให้เพื่อนๆคลิกที่เจ้าหน้าที่ Truck to Hand กดดำเนินการต่อนะคะ ระบบจะแสดงเป็น คิว อาร์ Code หรือเป็นลิงก์นะคะ ให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ได้เลย จะเข้าสู่หน้า ไลน์ Official ของ Truck to Hand หลังจากนั้นสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าต้องการซื้อเหรียญเพื่อดันประกาศสินค้าบนเว็บไซต์ของ Truck to Hand ค่ะ และนี่นะคะก็คือขั้นตอนการซื้อเหรียญเพื่อดันประกาศสินค้าของคุณบนเว็บไซต์ของ Truck to Hand ค่ะ